Top of the World ในวันนี้นะครับ พาคุณไปรู้จักร้านคาเฟ่สไตล์ยุโรป เมนูเด็ดที่ Ucafe Coffee for You ชวนคุณเที่ยวบนเส้นทางและเสียงเพลงด้วยรักและภักดี กับพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค ในเมืองแสนสวย และทิวทัศน์แสนงามของสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นแมทเทอร์ฮอร์น โลซาน และภูเขาอาโรซา รวมทั้งพาคุณเที่ยวเมืองสุดแสนประทับใจของออสเตรียที่ฮาลสตัดติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Top of the World ในวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ร้าน Ucafe Coffee for You นะครับที่ซอยเรวดี หกสิบหก นะครับแถวแถวรัตนาธิเบศร์ใกล้ๆกับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ ร้านนี้ จะชวนทุกท่านมาชิมกาแฟ นะฮะแล้วก็ทานอาหารในบรรยากาศที่เหมือนยุโรปเลยครับ เชิญครับ อ้าว
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตะเกียงสวัสดีครับ
อันนี้เรากำลังเล่นละครกันนะครับ <laughs> ทำอะไรนี่
ไอติมครับไอติม homemade ครับไอศครีม
ไอติม
homemade ครับ
แล้วใครทำจุ๊บแจง
อันนี้ homemade ฮะ
Homemade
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 Homemade by Ucafe ค่ะ
แต่จุ๊บแจงไม่ได้ made นะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่คือคุณจุ๊บแจงนะครับ คุณรัชดาพร
ครับ
ค่ะ
นะครับ เกือบจะเรียกคุณรัชดาภิเษกแล้ว
<laughs> เป็นชื่อถนนไปเลย
นั่นถนนครับนั่นถนนนั่นถนน
โอเค
ครับผม
ค่ะ
คุณรัชดาพรหรือว่าน้องจุ๊บแจงนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกของ Around the World ด้วยนะฮะไปเที่ยวกับเรานี่โอ้โหหลายทริปมากนะฮะ
ใช่ หลายทริปมากประทับใจมากค่ะ
ครับ
ครับ วันนี้เลยมาเยี่ยมถึงร้านเลยนะฮะ
ยินดีค่ะ
ร้าน Ucafe Coffee for You
ใช่ Coffee for You ค่ะ
แต่ว่าผมสนใจไอศครีม for for me อะ
อร่อยมากครับ
ไอศครีม for me ล่ะ
อ่ะต้องมี for พี่ตะเกิงไหมฮะ
ใช่ค่ะเชิญเชิญอันนี้อันนี้ที่น้องอ่านทานจะเป็นนมฮอกไกโดนะคะ
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะพาไปดูหน่อย
นมฮอกไกโดอ๋อ
อร่อยมาก
อร่อย
เราเล็ง
ครับ
มากเชิญ
ไว้แล้วเหมือนกัน
พูดถึงเลยฮะ
เชิญเชิญเชิญค่ะ
อ๋อ นี่ยังไงตู้ เป็น homemade ด้วย
ดูเป็น homemade ค่ะที่ร้านทำเองค่ะ
มีไอศครีม homemade สูตรลับเฉพาะที่ Ucafe ที่เดียว
ที่เดียวค่ะใช่พี่ตะเกิงสนใจก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะ
ไอสูตรลับเฉพาะ อืม ฮะ
ก็ที่น้องอ่านทานก็คือเป็นนมสดฮอกไกโด
ครับ
อันนี้ไอศครีมเป็น homemade ค่ะก็เวลาลูกค้าที่เข้ามาเลือกก็อาจจะทานเป็นแบบเป็นไอติมโคนเหมือนที่น้องอ่านทานหรือว่าทานคู่กับไอเอ่อขนมของที่ร้านเราก็ได้นะคะ
อ่า ครับ เอาไอติมก่อนได้ไหม
ประมาณนี้ได้ค่ะ ได้เลย
งก
งกนะฮะ
ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันออกไปถ้าเป็นรสเปรี้ยวก็จะแนะนำเป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบตกับตัวยาคูปิโป้ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นยาคูแท้แล้วก็
พี่ทาน พี่ขอเอ่อเนี่ย นมสดฮอกไกโดสักครึ่งสกู๊ป
ได้ค่ะ
ใส่กับ banana choco ครึ่งสกู๊ป นี
โหทานไปครึ่งสกู๊ปเลย
่ เอาครึ่งสกู๊ปเอาเล็กๆอ่ะไม่ทานเยอะ
ดูแล้วเข้ากันมาก
ตักเองได้ไหม
<laughs> ถ้าตักเองอาจจะเกินครึ่งสกู๊ป
เป็น
เกินครึ่งเอาครึ่งนะ
นะฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่
ลองทานดูนะคะ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับอ่านี่แหละนี่ นี่แหละเห็นไหมอันนี้เป็น homemade นะครับ
ได้ค่ะ
มีโยเกิร์ตบลูเบอรี่ banana choco นะครับอันนี้
ใช่
สั่งแล้วส่งถึงบ้านได้ไหมหรือว่าส่งถึงหน้าร้านแล้วก็ขับรถมาโฉบเอา
ได้เลยค่ะยินดี
ได้เลยพอแล้ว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  <laughs> คือจริงๆเนี่ยเราไปไหนก็ตามนะ
ครับ
ลูกค้าของ
ค่ะ
ของทัวร์เนี่ยจะชอบทานไอศครีม
ไอศครีมทุกที่เลยฮะเหมือนเป็นแบบตัวจบอะถ้า
นะ
ใช
มีไอศครีมคือ่แบบจบพอดีนะ
ใช่ เพราะว่าโดยยิ่งในวัยเรา
ลองลองทานดูนะคะพี่เตอ
<laughs> และมีเมนูอะไรบ้างนะฮะ
เอ่อก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะเมนูของที่ขนมของที่ร้านเราอะค่ะ
ขนมผสมกับพวกเบเกอรี่
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เราเป็น homemade เหมือนกันที่ร้านทำเองเป็นสูตรของ
อืม
ฮะ
ที่ร้าน
ครับ
ขนมทุกตัวจะตีใหม่ก็ที่แนะนำจะเป็นตัวซูเฟ่แพนเค้ก
ซูเฟ่แพนเค้ก
เป็นแพนเค้กสไตล์ญี่ปุ่น จะเนื้อเด้งๆ
อืม
fluffy หน่อยๆค่ะก็เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมหนึ่งสกู๊ปแล้วก็เป็นตัววิปครีมค่ะ
ครับ
ไอศกรีมหนึ่งหนึ่งสกู๊ปนี่คือเลือกรสใดก็ได้นะครับ
ใช่รสใดก็ได้ก็คือ
อืม
อาจจะไม่ต้องตรงกับในรูปตามเมนูนี้ก็ได้ค่ะ
ฮะเดี๋ยวขอกิน
ครับ
ใช่
ก่อนนะ
นะฮะอร่อยสมคำล่ำลือ
เนี่ยกิน
สูตรลับเฉพาะฮะ
ใช่
อร่อยตัวละลายนะฮะ
หอม
<laughs> เมาเพลินครับเมาเพลินนานๆเจอกันทีครับ
ใช่ค่ะ
หอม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 กล้วยเนี่ย
หอมกล้วย
เนี่ยเป็นกล้วยแบบอัลมอนด์ ที่รัฐสภาแวะมาได้นะฮะไม่ได้กล้วยทั้งใบก็มากินไอศครีมกล้วยที่นี่นะครับ
ยินดีค่ะ
ตรงนี้เป็นเอ่อ เบเกอรี่
เค้กครับเค้กเบเกอรี่
อันนี้อะไร
เหมือนกัน เป็นตัวครัวซองคิวค่ะปกติเป็นเป็น plain ครัวซองปกติเราจะเสิร์ฟเป็นครัวซองอย่างที่เราเห็นก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้แต่ว่าเรามาเปลี่ยนให้มันใส่เป็นคิ้วก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ แต่
อืม
ตัวนี้
เนื้อแป้งเดียวกัน
ใช่เนื้อแป้งเดียวกันค่ะเป็นเป็นเป็นแป้งกับเออเนยนำเข้านะคะ
รสชาติก็เหมือนกันเลย
เออใช่ค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะพิเศษก็คือเราสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เรามีสี่ท็อปปิ้งให้ลูกค้าได้เลือกค่ะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เมเปิลไซรัปช็อกโกแลต
อืม
โอ
ลูกค้าก็เลือกได้หนึ่งท็อปปิ้ง
้
ใช่อันเนี้ยถ้าทานที่ร้านก็คือเราจะอุ่นร้อนให้หรือว่ารับกลับ
เหมือน toast เลยเนาะ
ใช่ฮะลักษณะเหมือนกินคล้ายๆโทสจะพูดเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะเหมือน toast แต่ว่าจะเป็นแป้งครัวซอง
แต่ว่าเนื้อแป้งเป็นครัวซองเออ
ใช่
อืมน่าสนใจ
หรือว่า mix กับตัวไอศครีม homemade ได้เหมือนกัน
ครับ
น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะขายดีค่ะเพราะว่าลูกค้าก็จะแบบแถวนี้ก็จะแบบอุ๊ยไม่เคยเห็นน่าสนใจเพราะว่า
<laughs> เออเป็นแป้งครัวซอง
ด้วยความที่เป็น cute น่ารักน่ารักค่ะ
เค้กทุกอย่างก็ homemade เหมือนกัน
homemade หมดเลยอย่างตั่วมะพร้าวอะค่ะซอสด้านบนก็คือของที่เราทำเองเหมือนกันก็
นี อืม
อืม
คือใช่เป็นเป็น sponge cake ค่ะ
เป็น sponge cake ส่วนพวกที่เป็นครีมมะพร้าวก็มะพร้าวอ่อน
ใช่ ใช่มะพร้าวอ่อนเราก็ทำเองหมดเลยใช่ค่ะ
ทำเองด้วย
น่ากินและนี่อะไรฮะชีสหน้าไหม้นี่คืออะไร
เป็นบราวนี่ชีสหน้าไหม้ค่ะตัวฐานจะเป็นตัวบราวนี่หนึบหนับช็อกโกแลตแล้วก็ข้างบนนะคะจะเป็นตัวชีสหน้าไหม้ก็คือเราจะอบให้มันมีสีเข้มเพื่อเพิ่มความแบบ ความเป็นสไตล์ของของตัวชีสหน้าไหม้ค่ะ
อืม
ครับ
ใช่
รสชาติมันจะมี
creamy หน่อยๆค่ะข้างล่างจะเป็นใช่ใช่เป็นตัวบราวนี่หนึบหนับ
creamy หอมๆใช่ไหมฮะหอม
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นชีสลาวาลูกค้าสามารถถ้าลูกค้าที่มานะคะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นตัวสตรอเบอรี่หรือว่าเป็นบลูเบอรี่
ๆวางอยู่บน top ของลาวาตัวนี้อ่า
ใช่เป็น top ก็คือเลือกได้เราเราจะไม่ได้ใส่ top เอาไว้บางคนบางท่านก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นความเปรี้ยวที่เกิดขึ้นเกิดจากตัวโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อนี่มีเค้กกับไอศครีมนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กาแฟอยู่ด้านหลังนะฮะที่นี่ก็
ใช่ เป็นอาราบิก้าค่ะ
อาราบิก้านะฮะ
ใช่แล้วก็
เป็นกาแฟไทย
ค่ะเป็นกาแฟไทยค่ะ
อ่า เดี๋ยวนี้กาแฟไทยนี่ดีนะครับอาราบิก้าเนี่ยไม่แพ้เลย
หรือว่าก็จะทานเป็นชาชาดอกไม้ถ้าไม่ชอบทานกาแฟชาดอกไม้ที่นี่ก็จะมีค่ะก็จะไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาล
ครับ
ทานคู่กับเค้ก
ใช่อร่อยมากฟินมาก
เนาะเข้ากันมากเลยใช่ไหม นะฮะงั้นเราเครื่องชั่งน้ำหนักวางไว้หลังร้านก่อนนะฮะแต่ของกินทุกอย่างให้หมดก่อน
ก่อนเข้ามาชั่งก่อนแล้วก็จะกลับก็ชั่งอีกทีหนึ่ง
นะฮะตอนเข้ามาชั่งแต่ขากลับไม่ชั่งแล้วนะครับนะฮะ
อิ่มแล้ว
แล้วก็มีอาหาร
ใช่
อาหารนี่มีอะไรนี่เห็นแวบๆเนี่ยเห็นแซลมอน
ก็ตอนนี้จะเป็นสปาเกตตี้แซลมอนพริกแห้งค่ะก็คือเป็นไทยๆเลยค่ะก็คือจะมีความเผ็ดร้อนจากตัวพริกแห้งกระเทียมแล้วก็เราโรยด้วยไข่กุ้งเพิ่มสีสันให้น่ารับประทาน
ครับ ครับ นี่เราไปนอร์เวย์กลับมานี่เรายังไม่ได้ทานเมนูนี้นะ
นะฮะเมนูแซลมอนซึ่งจริงๆแล้วน่าเอาสูตรไปปล่อยขายที่นอร์เวย์นะฮะมีพริกแห้งสักหน่อย
จะดีใช่ไหมคะ ใช่ก็จะมีสลัดมีชีสสลัดสลัดเป็ดทอดกรอบซอสส้มซ่านะคะก็เป็นสูตรของที่ร้านเองทั้งหมด
ครับ
อืม
ทุกอย่างค่ะใช่
และนอกจาก อันนี้คือไฮไลท์
ใช่ตอนนี้ก็คือเป็นเมนูที่เพิ่งเราเพิ่งเอ่อเปิดตัวมาว่าง่ายๆก็คือประมาณหนึ่งเดือน
ก็คือตัวนี้ อืมอืม
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งแซลมอนพริกแห้งค่ะหรือไม่จะเป็นแซลมอนขี้เมา ก็จะมีแบบออกเป็นไทยๆอะค่ะรสชาติจะเผ็ดๆหน่อย
ครับ
อื
อันนี้นะฮะก็คือ
ม
ไฮไลท์ของที่ร้านนะฮะ
ใช่
ถ้าใครอยู่แถบแถบ
นนทบุร
นนทีบุรีนะฮะ
ค่ะรัตนาธิเบศร์
ใกล้ไหม
ใกล้ค่ะก็ห่างจากสถานรถไฟฟ้าบางกระสอบประมาณแปดร้อยเมตรรัตนาธิเบศร์ก็คือไปมาสะดวกค่ะใช่มีรถไฟฟ้า
ครับ ฮะวิ่งเข้ามาที่ซอยเรวดีหกสิบหก
ใช่ค่ะ
อ่าแป๊บเดียวแล้วนี่จอดอยู่ข้างซอยเลยนะและบรรยากาศเนี่ยนะผมจะผมจะบอกท่านผู้ชมนะตอนนี้ข้างนอกเนี่ยฝนตก
ครับ
แต่ว่ารอบๆเนี่ยเหมือนสวน
เหมือนสวนเพราะว่าต้นไม้รอบร้านเลยครับผมนะ
เยอะมาก
สวยนะฮะ
บรรยากาศร่มรื่นลักษณะของตัวร้านนะฮะก็ผสมผสานนะฮะจริงๆแล้วถ้ามองไปมองมาเหมือนมันอยู่ยุโรปเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราอยู่ที่ นอยชวานสไตน์
นอยชวาลสไตล์
เราอยู่ที่กรุงปรากนะฮะ
ใช
ใช่ครับป่รากครับ
โอ้โหนี่ นี่ปรากนะฮะโอ้โหนี่แสดงว่าชอบนอยกับชอบปรากมากนะครับ
ใช่
นี่ปรากทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็นรูปภาพของปรากหมดเลยครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ดูบรรยากาศผมชอบด้านหลัง
แต่จริงๆมีบรรยากาศด้านหลังด้วยนะครับเรามาดูครับ
ผมชอบด้านหลังมามามาเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ไปค่ะ
ก็คือข้างนอกเนี่ยเป็นฝ้าๆแล้วก็มีประดับประดาด้วยดอกไม้นี่เมื่อกี้ที่ทุกท่านดูเราจัดรายการมาสองสัปดาห์เนี่ย เรานั่งอยู่โต๊ะที่เป็นสตูแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นไม้ให้บรรยากาศการนั่งทานอาหารที่ดีมากนะครับ เราจะไปนอนที่ฮาวสตัดแล้วเราจะไปในช่วงที่มันเป็นเดือนธันวาคม
เราไปหลายครั้งละ
โอ
เป็นเป็นห้น้าหนาว แล้วก็พักที่โรงแรม Heritage ซึ่งอยู่บริเวณหน้าอ่าวของเมืองพอดีนะครับ
อืม
เป็นเมืองที่บอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะเห็นหิมะลงแล้วทุกคนบอกไม่ต้องเช็คเอาท์ได้ไหม <laughs> อยากอยู่ต่อนะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่น่าจะพอมีหิมะลงพอดี
อ๋ออยากอยู่ต่อ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม ก็ตอนนี้นะฮะเราก็มานั่งเรียบร้อยแล้วจากที่เดินชมภาพแล้วก็บรรยากาศที่ร้านนะครับ มาแล้วก็เห็นว่าภาพต่างๆที่เขาประดับประดารวมทั้ง decorate ร้านเนี่ยนะจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคือผมเนี่ยชอบเก้าอี้ตัวนี้นี่พูดจริงแล้วก็บรรยากาศข้างนอกตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เหมือน
ฝนหลังฝน
หน้าหนาวเล็กๆนะจริงๆก็ฝนเมืองไทยนะฮะแต่เนื่องจากว่าข้างนอกเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นสวนนะฮะก็เลยทำให้บรรยากาศภายในร้านเนี่ยดู ชุ่มชื่นนะ
ใช่ค่ะ
จุ๊บแจงไปเที่ยวบ่อยเนี่ย เวลาไปเที่ยวที่ใครดูแลร้านเนี่ย
ก็จะมีครอบครัวค่ะแล้วก็เรามีระบบ
ครับ
ตัวที่ดูแลร้านให้ค่ะ ในไม่ว่าจะเป็นแบบการโอนหรือว่าเอ่อการบริหารร้านต่างๆค่ะ
ครับ
เอ่อระบบก็จะเข้าไปในเมลในช่วงวันที่ปิดร้านเราก็จะสามารถเช็คยอดได้หรือว่าอะไรต่างๆ
อืม
เป็นพวกเครื่อง
ได้ค่ะ
พี โอ เอสนะพี
ใช่ พี โอเอสถูกต้องค่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรเราก็
โอเอสต่างๆทำระบบการซื้อการขายได้นะ
จะไลน์ได้ตลอดเพราะว่าเรื่องเที่ยวก็ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs> ชอบเที่ยวที่ไหนบ้าง
ชอบเที่ยวทริปแรกที่ประทับใจตอนที่ไปกับ Around the World คือสมุย
อ่าเกาะสมุยโหเราไปตั้งแต่เขายังไม่เที่ยวกันเลยนะ
ใช่ตรงนั้น ถูกค่ะ
คือแล้วเพราะเราเที่ยวคนเดียวทั้งเกาะเลย
จริงๆก็ประทับใจเกือบเกือบทุก คือทุกทริปอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็การดูแลค่ะประทับใจมากเหมือน
ครับ
เรียกว่าเปิดทริปท่องเที่ยวที่เกาะสมุยด้วย
ตอนที่เราไปแล้วเขาประทับใจกันมากที่เราแบบไปถึงนะคะ
ครับ อ่าเพราะนั้นเนี่ยก็ไปเที่ยวนะฮะแต่ก็ยังบริหารร้านได้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับร้านที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันค่ะสิบโมงถึงสองทุ่มค่ะก็ครัวจะปิดหนึ่งทุ่มแต่ว่าลูกค้าก็คือยังสามารถนั่งทานได้เปิดทุกวัน
ฮะ สั่งไปกินที่บ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะคะสองศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งสี่ค่ะ
ขึ้นข้างล่างนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทริปหน้าจะไปไหน
เห็นบอกว่าจะไปสวิตเซอร์แลนด์
โอ้จะไปป่ะ
ไปค่ะ
เป็นตรงช่วงที่เราจะจัดใช่ไหมครับพี่แม็กมีอยู่ทริปหนึ่งพอดีเลย
ครับ ครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเราจะเดินทางกันเนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมนะต้องเรียนตรงนะว่าทริปนั้นเนี่ย Around the World เนี่ยจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยี่สิบสองวันเลย
โอ้โ
โอ้โ
เพราะว่าเรามี
ห
ห
ทริปหนึ่งเนี่ยเดินทาง สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง แล้วนะฮะทริปนั้นก็คือโปรแกรมนี้แหละโปรแกรมที่เราไปอยู่โลซานที่ไปอโรซานะฮะโปรแกรมที่ไปอยู่ฮาวสตัดนะฮะอันนั้นทริปนั้นเนี่ยขายปิด job ไปแล้วเพียงแต่ว่าขากลับเนี่ยของทริปนั้นเนี่ยจะไปกลับที่ปารีสส่วนทริปที่เราไปในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยเราจะไปกลับที่มิลานนะครับโปรแกรมของเราเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ชื่อว่าบนเส้นทางและเสียงเพลงด้วยรักและภักดีซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเนี่ยประพันธ์ออกมาแล้วก็นำเสนอกันอยู่ใน
อืม
YouTube ในโซเชียลมีเดียหลายแห่งนะฮะ
ก็คือพี่ดีจะไปกับเราด้วยตลอดทริปเลย
ไปกับเราด้วยตลอดทางแล้วก็พี่ดี้เนี่ยเป็นคนที่แต่งเพลงให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยหลายเพลงที่พวกเราจำจำกันได้ดีต้นไม้ของพ่ออย่างเงี้ยนะฮะเยอะ
ครับ
ค่ะ
แยะเลยและพี่ดี้ก็มีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งที่แกะสลักเป็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะเอากีตาร์ตัวนี้
เอาไปด้วยเหรอครับอ้าวเหรอฮะ
เอาไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เดินทางไปเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย
เป็นดนตรีไปด้วย
ในฐานะนักร้องวงเฉลียงด้วยนะ
นี
อืม
่
เราจะมีหนึ่งในเฉลียงเนี่ยเดินทางไปกับเราด้วยนะฮะแล้วก็บนเส้นทางด้วยรักและภักดีเนี่ยไฮไลท์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าเราจะไปนอนที่ฮาวสตัดเป็นเมืองที่
สวย
สวยน้องอ่าน confirm ว่า
สวย
เมืองนี้
สวย
นี่ลูกคู่
เมืองนี้สวย <laughs> แต่เมืองนี้สวยจริงนะครับพี่แม็ก
ครับ
ครับเราไปหลายครั้งละ
แล้วเราจะไปในช่วงที่มันเป็นเดือนธันวาคมเป็นเป็นห้น้าหนาวแล้วก็พักที่โรงแรม
โอ
Heritage ซึ่งอยู่บริเวณหน้าอ่าวของเมืองพอดีนะครับ
อือหื อ
เป็นเมืองที่บอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะเห็นหิมะลงแล้วทุกคนบอกไม่ต้องเช็คเอาท์ได้ไหม
อ๋ออยากอยู่ต่อ
<laughs> อยากอยู่ต่อนะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่น่าจะพอมีหิมะลงพอดี
อืม
นะครับเราจะนอนที่ฮาวสตัดเนี่ยหนึ่งคืนแล้วก็อาหารที่นั่นเนี่ยนะฮะอาหารไฮไลท์เลยคือปลาเทรามันจะเป็นปลาเทราทั้งตัวมาเลยนะวางอยู่ในจานใหญ่ๆไปที่นั่นเนี่ยทุกคนก็สั่งแต่เมนูนี้
ครับ เมนูนี้เลยนะครับพูดง่ายๆว่าถ้ามาเมืองฮอลสตัดเนี่ยปลาเทาต้องได้กิน
นะฮะ ใช่
ต้องกินนะฮะ
ฮะไปเบตงก็ต้องกินไก่เบตงแหละ
ประมาณนั้นเลยนะฮะ
นะ จะไปสั่งหมูทอดเชียงใหม่ก็ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ร้านที่เราสั่งทานเนี่ยก็จะเป็นภัตตาคารที่ไฮไลท์ของที่นั่น
ครับ
เดินขึ้นไปบนเนินเขานิดนึงและระหว่างนั่งทานก็มองเห็นอ่าวฮาวสตัด
เห็นวิวด้วยอ่าฮะ
เห็นวิวของฮาวสตัดด้วยนะครับ
น่าไปมากนะคะ
ครับ
นะฮะจบจากฮาวสตัดขอพักสักครู่ได้ไหม
พักพักก่อนฮะ
มีขนมมาแล้ว
เอาจริงเหรอครับมาแล้ว
<laughs> มานั่งที่นี่
นี่ใช่ไหมฮะที่เป็นขนม signature อีกอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
คิวบคิวบ
คิปคิปคิป
คิ้วคิ้วครัวซองคิ้วขนมของคนคิ้วคิ้วค่ะ
คิวบนะคิวบ ขนมคิวบคิวบ
และนี่อะไร
อันนี้เป็น maple syrup ค่ะค่ะ
ไซรัปเมเปิลไซ คือเทเลยใช่ไหม
ค่ะราดได้เลยค่ะ
โอ้
โอ้น้องอันสนใจไหมคะ
อืม
อืม
กลืนน้ำลายก่อนนะฮะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเป็นตัวครัวซองที่เป็นแป้งครัวซองเลยแต่ว่าเอามาทำในลักษณะที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยม
ใช่เป็น plain ครัวซองใช่ค่ะ ให้มันเป็นสีทรงสี่เหลี่ยม
นะฮะ
ครับนี่ฮะคือไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้ไปนั่งเลงอยู่นี่เห็นไหม
ใช่
มันฉ่ำอย่างนี้เลยเหรอครับ
ออก
ครัวซองของของร้านเรารีดมือเองค่ะทำเอง
อื
ดูนะ
ม homemade อีกแล้ว
ทุกขั้นตอน ใช่ homemade ทุกอย่าง
homemade นี่น่าทานมากเมื่อกี้ไปเล็งดูอยู่แล้วขออนุญาตที่จะแบบว่า
ได้ค่ะ
นำมาโชว์ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับไปยุโรปเนี่ยเราจะได้ทานครัวซองตอนนี้ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
หรือไม่กลับมาจากยุโรปก็มาทานเพื่อให้คิดถึง
นะฮะ อืม
<laughs> เป็นครัวซองทุกมื้อนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยววางไว้ตรงนี้
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ทีนี้พอ <coughs> จบจากที่ฮาวสตัด
ครับ
เราก็จะไปที่ซาลซ์บวก
ซาบัว
ซาลซ์บวกก็ไปแวะผ่านนิดนึงเมืองของโมซาร์ทนะฮะผ่านจากซาลซ์บวกเนี่ยแวะชิมกาแฟที่นั่นร้านโมซาร์ทเนี่ยเป็นที่เลื่องลือนะฮะกาแฟโมซาร์ทก็จะไปทานกาแฟเสร็จแล้วก็เราจะไปที่เมืองที่เป็นเมืองที่อยู่สูงที่สุดของเยอรมันที่ยอดเขาซุกสปิสนะฮะซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงสุดบนภูเขาแอลป์
ครับ
ที่อยู่เยอรมันเป็นเมืองที่เขาแข่ง Winter โอลิมปิกนะฮะเหมือนที่ปักกิ่งอ่ะ
ครับ
ที่นี่ก็ใช้แข่งที่นั่นแล้วก็จะไปนอนค้างคืนอยู่ในโรงแรมซึ่งตอนนั้นเนี่ยหิมะน่าจะลงแล้วโรงแรมเนี้ยก็จะอยู่หน้าอ่าว
สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว
ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นเป็นทะเลสาบ
คือใจกลางหุบเขาที่สูงที่สุดของเยอรมัน
ก็คืออยู่แถบนั้นที่เมืองกามิช
กาบิช
พาร์เทนเคียเชนอ่านออกเสียงยากหน่อยไม่ใช่คนเยอรมัน <laughs> เวลาลงเสียงในสปอตเนี่ยไอ้เมืองนี้อ่านผิดทุกทีก็เลยไม่อ่านเลย
ไม่อ่านเลยนะฮะ
<laughs> นะฮะก็แต่ถือว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดเมืองหนึ่งก่อนที่จะข้ามพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์ในวันถัดมา
ครับ
เราก็จะข้ามพรมแดนจากเยอรมันไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไปที่โลซานและที่โลซานเนี่ยเราก็จะมีคุณลีซองสเรดาริสนะฮะแล้วก็พี่ดีนิติพงษ์หอนาคนำเรื่องราวของครอบครัวราชสกุลมหิดลเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยที่พวกเราประทับใจไม่รู้ลืมเนี่ยนะฮะมาบอกเล่ากันอีกครั้งหนึ่งโดยจะชมสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เลขที่สิบหกถนนทิสโซ่นะครับโรงเรียนอีกอนูเวลนะฮะศาลาไทยน้ำพุลิงสามตัวแล้วก็สถานที่ต่างๆที่จะทำให้เราได้รำลึกถึงความหลังแล้วก็ความสุขที่พวกเรารับทราบมาโดยตลอดหลายสิบปี ที่พักของเราที่โลซานเนี่ยเราจะพักกันที่เลอมิราดอร์นะฮะซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่บนเนินภูเขาแล้วก็มองออกไปเนี่ยจะเห็นทะเลสาบเลอมังพอเลยทะเลสาบเลอมังออกไปเราจะเห็นฝรั่งเศสอยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะ
โอ้สวย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยข้างล่างจากภูเขาเนี่ยที่มองเห็นจากโรงแรมเนี่ยก็คือเมืองมองเทรอและก็เวเวจะเห็นตลอดเส้นทางเลยนะครับโรงแรมเนี่ยแบบว่าหกดาวอะ
หกดาว
โอ้โห หกดาว
<laughs> แบบว่าห้าหกดาวอะเพราะว่าอดีตเนี่ยเป็นแคมเปนสกี้นะฮะ
อืม
ก็จะเป็นโรงแรมที่ถูกคัดเลือกมาสำหรับทริปนี้
ครับ
นะฮะออกจากโลซานเราก็จะเดินทางไปที่เซอร์แมทก็ขึ้นไปยังยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นโดยขึ้น cable car นะฮะผมพูดได้ว่าประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งนะฮะหลายคนอาจจะขึ้นไปที่จุงฟราวคือ
ครับ
cable car แต่ละแห่งเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์ของมันเพียงแต่ว่าที่แมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยใน cable car ที่ออกจากเซอร์แมทขึ้นไปที่แมทเทอร์ฮอร์นในวันนั้นเนี่ยเราจะเห็นแมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยเคียงคู่ขนานเราไปตลอดเลย
อื
คือจะเห็นยอดเขาเนี่ยตลอดเส้นทางขึ้นไปจนถึงข้างบนสุดแล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟอยู่ที่นั่นก็ใช้เวลากับเกือบเกือบครึ่งวันนะ
ม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางลงมาค้างคืนที่นั่นพักผ่อนให้สบายกับเมืองรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ก็คือที่เซอร์แมทจากนั้นเราก็จะไปที่เมืองอิเซตวอลอิเซตวอลเนี่ยโด่งดังมากในซีรีส์เกาหลี Crash Landing on You
ครับ
ที่พระเอกชื่ออะไรนะ
ฮยอนบิน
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 คือบินบินแหละ <laughs> เล่นเปียโน
ครับ
อยู่ที่สะพานไม้ออกไปเนี่ยนะฮะเล่นเปียโนอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่สวยมากเราก็จะไป พักผ่อนที่นั่นหนึ่งวัน
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะเดินทางขึ้นสู่ภูเขาอโรซา
อืมอันนี้เลย
ภูเขาอโรซาก็คือที่
สวยอีกแล้วใช่ไหม
ครอบครัวราชสกุลมหิดลเนี่ยใช้เวลาหลายปีในช่วงวันหยุดปีใหม่ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสจนถึงข้ามปีใหม่ไปเนี่ยประทับอยู่ที่นั่นแล้วก็ทรงสกีเล่นสกี ภาพถ่ายจำนวนมากที่พวกเราคุ้นตาทุกวันนี้ background เนี่ยยังเหมือนเดิมแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ครับพี่จุ๊บครับที่นี่อันเคยไปกับคุณเกิงครั้งหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ค่ะ
แต่เป็นช่วงหน้าร้อนฮะก็สวยนะครับแต่ว่าภาพสวยๆที่เอ่อพระองค์ท่านเคยทรงสกีตอนพระเยาว์อะครับซึ่งหลายภาพเลยครับมันอยู่ที่เมืองเนี่ยครับ
อืม โอ้น่าสนใจ
เป็นเมืองที่ท่านทรงสกีเรียนสกีเล่นสกีนะฮะแล้วอย่างมันนอกจากหิมะแล้วบรรยากาศของภูเขาเนี่ยมันมันสวยมันโรแมนติกสำหรับอันเองนะครับอันว่าอโรซ่าเนี่ยมันคือ ที่สุดของที่สุดแห่งหนึ่งนะฮะสำหรับทริปตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สวรรค์ <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นไปอยู่ที่นั่นเราก็จะนอนที่โรงแรมอโรซาครุม
ครับ
ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่
ทรงประทับ
ทรงประทับเมื่อ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนนะฮะจบจากที่นั่นเนี่ยเราจะนั่งรถไฟสายมรดกโลกชื่อว่าเบอร์นินาเอ็กซ์เพรสเป็นรถไฟสายเดียวในสวิตเซอร์แลนด์ที่ได้มรดกโลก
ครับ
รถไฟสีแดงมีหลังคาเปิดเป็นประทุนกว้างนะฮะ
อืม
วิ่งผ่านภูเขาหิมะแล้วก็ทุ่งหิมะไปเรื่อย
คือถือว่าเห็นวิวรอบด้านเลยทั้งข้างบนด้านข้างทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เห็นวิวรอบด้านเป็นหิมะ ไปจนถึงเมืองทิราโนข้ามพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเข้าไปที่อิตาลี ไปเมืองทิราโนจากทิราโนเราก็ต่อรถไปนิดนึง ผ่านทะเลสาบโคโมแล้วก็เข้าไปที่มิลานแล้วก็ไปนอนพักที่มิลาน
ครับ
เพื่อที่จะช้อปปิ้ง
ครับ
อ๋อ
ไฮไฮไลท์ฮะนี่ฮะตอนจบพลาดไม่
พลาดไม่ได้
อีกฮะแล้วก็มีช้อปปิ้งที่
ได้ครับนะฮะ
บริเวณห้างสรรพสินค้าแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งข้างๆดูโอโมของมิลาน
ครับ
ในบรรยากาศคริสต์มาส market นะฮะเพราะว่าวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ย ต้นคริสต์มาสขึ้นแล้วล่ะ
แต่จริงๆสำหรับที่ยุโรปอะครับช่วงเดือนธันวาคมนะฮะหลายๆประเทศทุกที่เมืองคริสต์เนี่ยนะครับเขาจะเริ่มจัดเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับหลายๆที่เริ่มเตรียมต้นคริสต์มาสเริ่ม
อันนี้ขึ้นแล้ว
มีตรงมีเต็นท์ประดับประดงประดับไฟต่างๆขายของขายของในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสจริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงธันวาอ่าช่วงธันวาเกือบทั้งเดือนเลย
คือมันต้นใหญ่แล้ว นะฮะ ฮะ คือไปในเดือนธันวาคมเนี่ย เป้าหมายสำคัญก็คือวันที่ห้าธันวาคมเราจะอยู่ที่โลซาน
เป๊ะเลยใช่ไหมครับอืม
เป๊ะเลยนะฮะทุกปีเราก็จัดแบบนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้ร่วมระลึกถึงบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรานะฮะหลายพระองค์ ที่พวกเรารับทราบมาโดยตลอดนะฮะตลอดชีวิตของพวกเราในสมัยรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้านะครับนั่นก็คือเหตุผลนั่นก็คือเรื่องราวบนเส้นทางด้วยรักและภักดีที่จะออกเดินทางในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับเป็นทริปแรกแล้วก็ทริปที่สองเนี่ยคือวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสอง
อืม
ธันวาคมเหมือนกันเพียงแต่ว่าทริปที่สองเนี่ย
ครับ
ขายจบแล้ว
ครับ
โอ้
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ขายหมด
ขายหมด
เต็ม
แล้วเป็น
แล้ว
ซะก่อนทริปแรกอีก
เป็นคณะเหมา
เป็นคณะที่เหมาโปรแกรมนี้ไปเลย
อืม
ไปเลยนะฮะคณะที่เหมาโปรแกรมนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทุกท่านที่เป็นสมาชิกทั่วไปถ้าอยากจะเดินทางทริปนี้ซึ่งก็พิเศษเพราะว่าทริปนี้มีพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
ครับ
ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบก็เรียนเชิญนะครับนั่นก็เป็นทริปพิเศษ ฟังดูแล้วจะไปไหมเนี่ย
ไปค่ะน่าสนใจมาก
น่าไปนะฮะ
ครับ
น่าไป
ไปตัดสินใจกันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ เรื่องราวที่พวกเราได้มา บันทึกอยู่ในร้านของคุณจุ๊บแจงนะฮะร้าน
ครับ
Ucafe นะฮะ Coffee for You
ค่ะ
ซึ่งต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ให้มาใช้สถานที่ สวยๆนะฮะบรรยากาศข้างนอกก็ดีมากนะ
ครับ บรรยากาศดีฮะอาหารอร่อยครับของหวานอร่อยไอศกรีมอร่อย
ครับ <laughs>
อร่อย
กาแฟอร่อยอันจะบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมาถึง ช่วงของการถ่ายทำรายการเนี่ยอันแอบมาก่อนแล้วฮะ กินสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลครับมากิน
ขนมจีนน้ำยาปู
ขนมจีนน้ำยาปูอีกนะฮะ
ใช่
อร่อยมากครับนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่าอยากจะหาอาหารอร่อยๆคาเฟ่นั่งสบายๆนะฮะอย่าลืมที่นี่ก็นอกเหนือจากของอร่อยนะฮะที่อยู่คาเฟ่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ Around the World ของเรานะครับยังมีผลไม้นะครับองุ่นมัสคัส นะที่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็องุ่นของอเมริกานะครับผมที่ยังรอให้ทุกท่านนะฮะจับจองแล้วก็เราจะส่งแบบควบคุมอุณหภูมิถึงมือท่านเลยนะครับสามารถสั่งจองได้ที่ Around The World นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะทริปปีนังเบตงหาดใหญ่ก็มีนะฮะบาหลีก็มี
ครับ บาหลีครับ
นะครับถ้าหากท่านสนใจทริปไหนก็ติดต่อเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของ Around the World นะครับวันนี้รายการของเราก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะขอบคุณคุณจุ๊บแจงนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่จุ๊บแจงขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
และลาคุณผู้ชมไปเลยครับสวัสดี
รับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ